กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Slither dot io ใน part ที่สองกันอีกครั้งนะครับนะ เอิ่มคลิปนี้ผมก็จะพยายามให้ตายน้อยที่สุดแล้วก็ ให้ติดอันดับหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในสิบนะครับนะ โอเค เราต้องรีบครับแข่งกับเวลาครับ ตอนนี้ผม รีบโอ้รีบรีบรีบครับรีบเกินไปแป๊บนึงนะ โอเคครับถ้าผม เงียบไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิ นะ นะฮะ โอเคครับ อีได้ดูตัวหนึ่งได้ดูตัวหนึ่ง ได้เร็วได้เร็ว มาสิ เงียบเงียบครับเงียบเงียบ เงียบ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 หน่อย เรียบร้อยสองตัว ครับเราต้องรีบครับ แข่งกับเวลาครับตอนนี้ผม มีธุระนะครับมีธุระแป๊บหนึ่ง ยื้อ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  เอ้ยไม่ได้ตัวเอ้ยนิดเดียวอุ้ยมันรีบมันรีบมันรีบไปไหน มันจะรีบไปไหนกัน โอ้มันทำเลขแปด มันทำเลขแปดมาล้อเลียนเรา เรียบร้อย นะครับ อยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดต้องโอ้โห ต้องขึ้นติดอันดับให้ได้ครับ สิบเจ็ดแล้วครับ ชึบชึบนี่ อย่างเท่ครับ กินพวกนี้ก่อน โอเคครับ เรียบร้อยไม่ได้ล้อมเลย ยังไม่ทันล้อมเต็มรูปแบบเลยเนี่ยเนี่ย เต็มรูปแบบตายนานครับนานเลยกว่าจะตาย เออเออตัวเขียวตัวเขียว ผมเสี่ยวตัววิ่งวิ่งนี่แหละฆ่ามันก่อนก็แล้วกัน ตัวเหลือง ไอ้เหลือง ชวบเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ตายแน่ครับ ตายแน่ ไม่รอดหรอก อันดับสิบสามแล้ว กี่นาทีแล้วเนี่ย เอ้ย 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 โอ้โห ก็นึกว่ามันจะตรง เมื่อกี้ก็บังคับให้มันตรงแล้วนะ อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชม ถึงกับ ถึงกับ อุ้ย ยังไม่ทันดูเลยกี่นาที เอานะ ตรงตรงนะ ตรงสิ โอเค โอเค สามนาทีครับ โห เมื่อกี้นิดเดียวครับ ถ้าผมไปดูแบบ โอ้โห ตายครับ อันดับที่สิบเอ็ดอะ สิบเอ็ดแล้วอะ part แรกเราได้อันดับที่เท่าไหร่นะ อันดับสิบป่ะ โอเค เออ ตัววิ่ง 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 หยุดสักทีสิวะ เออ มันรอไม่หมดหรอกครับ ผมจะ ผมจะค่อยๆบีบ เราจะเลือก เราจะเลือกตัวที่มันดีๆ เฮ้ย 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 ไม่ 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 อันดับสิบเอ็ดเองอ่ะ โอ้ย อันดับสิบเอ็ดเอง ไม่ยอมครับ สี่นาที ไม่สนครับ ถ้าตัวอัดหลุดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ช่วงนี้หลุดบ่อย หลุดบ่อย หลุดบ่อย เดี๋ยวไอตัว ไอตัวขาวเนี่ยได้รู้เลย เดี๋ยวรู้ฤทธิ์เลย เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้รู้ฤทธิ์ เดี๋ยวรู้ฤทธิ์เลย ตัวนี้ก็ได้วะ ตัวไหนดีอะ ตัวนี้ก็แล้วกัน โอ้ ตัวนี้ก็แล้วกันตายเลย โอเค แผนใหม่ก็แล้วกัน ดับยี่สิบ พอ คลิปนี้ดับยี่สิบพอ โอ้ย จะได้อันดับหนึ่งไหมเนี่ย โอ้ย คลิปนี้ไม่ไปแล้ว โอ้ย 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 ดวงไม่ดีเลยเว้ย